ค่ะ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วง In Trend ค่ะ
ค่ะ พวกเราก็จะนำสาระดีๆนะคะ มาอัปเดตเพื่อไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะ แล้วต้องติดตามนะคะ เดี๋ยวว่าเราจะไม่มีเรื่องไปซิบกับเพื่อนๆค่ะ
อ่าวันนี้พี่ชิชามีเรื่องอะไรมาคะ
อ่า
เรื่องวันนี้เหรอคะ พี่ชิชาอยากจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพค่ะ
อืม
แบบไหนอะพี่มันมีหลายแบบนะ
ก็อย่างของพี่ชิชาเนี่ยนะคะ ถ้าจะออกกำลังกายก็คงจะไม่ใช่ พี่ชิชาจะขอแนะนำเรื่องเกี่ยวกับทานการทานวิตามิน
โอ
อ๋อถ้าอ่ะ
้
วิตามิน
มันเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆ
ใช่ไหม
วิตามินก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่ง มันไม่ใช่ยา แต่ถามว่ามันเป็นวิตามินพื้นฐานที่คุณน้องๆ
อ่าโอเค
ควรจะรับรู้ไว้บ้างนะคะ วิตา
มีอะไรบ้าง
เอ่อวันนี้พี่พี่ชิชาขอแนะนำตัวเดียวเลยค่ะ วิตามินซีค่ะ จริงๆ วิตามินซีเนี่ยมีความจำเป็นกับร่างกายมากนะคะ เพราะปัจจุบันนี้เราทุกคนไม่ได้ทานผักผลไม้ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันก็ทานผักผลไม้เป็นกิโลเหรอ ทุกคนทานได้ขนาดนั้นเหรอ เราไม่ได้รับวิตามิน
เกือบเกือบอยู่นะทานอยู่
อ๋ออ๋อใช่คุณน้องอาจจะใช่ แต่บางคนอาจจะไม่ใช่ ทีนี้เราลองมาฟังคุณประโยชน์ของวิตามินซีดูบ้างไหมคะ วิตามินซีหรือกรดแอสคอร์บิกเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง สัตว์ส่วนใหญ่สามารถสังเคราะห์วิตามินซีได้เอง แต่มนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินซีได้ค่ะ เราเลยต้องอาศัยวิตามินซีจากอาหารเสริมนะคะ วิตามินซีเนี่ยสามารถที่จะถูกขับออกไปจากร่างกายได้นะคะ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะเครียด หรือว่าถ้าคุณทานวิตามินซีไปเยอะ มันก็สามารถถูกขับออกไปได้เพราะจากการดื่มน้ำหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณประโยชน์ของวิตามินซีค่ะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ชะลอความแก่
อืม นั่นไง
อืมนี่แหละ
ชอบ
นี่แหละที่อยากได้
อ่า
อ่ะ
และลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัย
โอ้อันนี้อันนี้เด็ดเนาะ
โอ้โหเด็ด
ค่ะ ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็วิตามินซีเนี่ยยังช่วยลดความเสี่ยงและป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้หลายชนิด อีกทั้งยังช่วยต่อต้านสารไนโตรซามีน สารที่ก่อมะเร็งค่ะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ยังช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียหลายชนิดนะคะ ยังช่วยในการรักษาแผลสด แผลไฟไหม้ให้หายเร็วยิ่งขึ้น อันนี้ยังไม่หมดนะคะ ประโยชน์ของวิตามินซียังมีอีกเยอะค่ะ อันนี้คือแค่คร่าวๆที่คุณพี่นำมาเสนอให้คุณน้องฟัง
อ่ะ
อ่า
ใช
ทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องอารุดีกว่า
่ ค่ะของน้องอรุเป็นเรื่อง
เนาะ in trend ตอนนี้เลยนะคะสำหรับเรื่องอารุนะคะ เป็นเรื่องของ clean food ค่ะ
Clean Food
clean ที่แปลว่าสะอาด
ก็คุณพี่ก็เลือกร้านอาหารที่สะอาดสะอาดอยู่แล้วดิคะ
มันไม่ใช
ใช่ไหม่เกี่ยวไหม
มันคือร้านอาหารสะอาดมันก็เรื่องหนึ่งคือเราไปทานข้าวเราต้องอยากได้ร้านสะอาดอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
clean food ในที่นี้เนี่ยหมายถึงอาหารที่สดใหม่ แล้วก็สำคัญคือทำเอง
โอ้
ต้องต้องทำเองด้วยเหรอคะคุณ
ทำเองด้วย
คือคือจริงๆเขาเน้นว่าให้ทำเองเพราะว่าอะไรเราจะได้คุมเครื่องปรุง
น้อง
อ๋
ได้
อ๋อ
อ
อ คุณพี่เคยได้ยิน
คือง่ายๆเลยว่าสดใหม่แล้วก็ทานเน้นผักผลไม้เยอะๆเน้นนะไม่ได้บอกว่าเน้นไม่ได้บอกว่าต้องกินแต่ผักผลไม้อย่างนี้ไม่ใช่เน้นเฉยๆ
อื ม อ่า อ่าค่ะ
นะแล้วก็ปรุงสดๆคือ
ต้องเป็นของสดเนาะ
ส่วนมากก็จะเป็นต้มนึ่งย่าง
อืมอบอบได้ไหมอบไหมไหม
อบได้อบได้แต่ไม่ทอด
อ่า อ่าห้ามทอดน้ำมันอีกเนาะ
ห้ามทอด คือทอดถ้าทอดมันต้องใช้น้ำมันไงทีนี้น้ำมันมันก็จะมีไขมันไม่ดี
ฮะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่น้ำมันที่ใช้ได้เนี่ยจะมี olive oil ก็คือ
โอ้
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำ
มะกอก
มะกอก
มะกอกอืม
แล้วก็พวกคันอ่าน้ำมันเมล็ดดอกดอก
ดอกทานตะวัน
ทานตะวันใช่ปะเอา
ทานตะวันอืม
แล้วพี่ถามนิดนึงสิคะน้องอรุแจ้งตอนแรกว่าบางเราปรุงเองแล้วอย่างพี่ชิชาเนี่ยค่ะบางทีไม่มีเวลาที่จะปรุงอะค่ะมีมีแบบสำเร็จรูปขายไหมคะหรือว่าเราต้องเลือกซื้อยังไงได้เพื่อ
อ๋อ อืม ก็ปัจจุบันนะคะเคย Google ดูเหมือนกันเพราะว่าทำงานแต่เช้าเนาะไม่มีเวลาตื่นเช้ามาก็แบบแค่แต่งตัวออกไปทำงานก็แย่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เคยไป search ดูก็จะมีหลายเจ้าอยู่นะคะเดี๋ยวรายการจะขึ้นให้เนาะว่ามีเจ้าไหนบ้างคร่าวๆนะก็มีหลายเจ้ามีของดาราคู่หนึ่งก็เป็นเขาจะเรียก
อืม
อ๋อ
ว่าอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ก็จะแบบเพื่อสุขภาพจริงเลยเหมือนเขาคำนวณแคลอรี่มาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเขาจะจัดมาเป็น
จัดมาเป็นเซตเป็นกล่อง
เหมือนอาหารปิ่นโตไหมคะคุณน้องประมาณนั้น
คล้ายๆคล้ายๆค่ะแต่ว่าอันนี้เขาจะมาเป็นกล่องส่งทีเดียวสามมื้อเลยเช้ากลางวันเย็น
อ่
หรือแล้ว
อ๋อ
า
แต่ว่าแต่ละเจ้าเขาจัดเซตยังไงเออก็สะดวกจัดเป็นวีค
ก็สะดวกนะคะก็สะดวก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันอ่าสามารถหาข้อมูลได้ใน
ให้ ใช่เดี๋ยวไปดูข้อมูลกัน
ใช่
Google เนาะอ่ะ
อืมอ่ะเรื่องของ
ถ้าเราทำเองไม่ได้
อาหารคลีนละมาที่เรื่องอันบ้างนะคะอ่าช่วงนี้อยากเป็นเทรนด์ออกกำลังกายนะคะเรารู้เปล่าว่าการออกกำลังกายเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายแล้วเราควรทานอาหารแบบไหนอ่าเดี๋ยว
น้องอัน อ่า
อ่า
จะมีอาหารมาแนะนำ
เออ
ก็
ว่าเหมาะกับคนออกกำลังกาย
เราก็กินเต็มที่เพราะเราออกกำลังกายแล้วได้ปะ
โอ้โอ้ใช่ไหมเราคิดอย่างนั้นใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมีอาหารมาแนะนำนะคะ
อืม
อ่าอาหารห้าอย่างที่แนะนำนะคะมันเทศค่ะมันเทศเนี่ยจะเป็นแหล่งชั้นดีของเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจะแปลเป็นวิตามิน
มันเทศเหรอ
A ที่ร่างกายมนุษย์ต้องการ
มันเทศ
วิตามิน A เนี่ยเป็นสารอนุมูลต้านอิสระที่สำคัญต่อการช่วยรักษาระบบสืบพันธุ์ระบบภูมิคุ้มกันและการมองเห็นและรวมไปด้วยไฟเบอร์คาร์โบไฮเดรตที่น้ำตาลต่ำนะคะอ่าอันดับสองเนี่ยก็จะเป็นปลาแซลมอนอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันโอเมก้าสามเราควรทานปลาชนิดนี้อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะคะเพราะว่าไขมันโอเมก้าเนี่ยนั้นช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดและทำให้ระดับคอเลสเตอรอลไม่ดีลดลงด้วยป้องกัน
โอ้
อืม
โรคหัวใจด้วยนะอ่ะอันดับต่อไปจะเป็นถั่วเหลืองนะคะเป็นหนึ่งในอาหารหลักที่ดีที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นที่จีนญี่ปุ่นหรือประเทศในแถบเอเชียน่ะเราก็นิยมเอาถั่วเหลืองเนี่ยมาประกอบอาหารในส่วนต่างๆด้วยนะคะเพราะว่าอุดมไปด้วยคุณภาพมากเลยแล้วก็อาหารต่อไปจะเป็นโยเกิร์ตธรรมชาติค่ะเป็นอาหารที่เหมาะกับผู้หญิงที่หมดวัยประจำเดือนละ
อืม
อืม
ก็
เฮ้ยเขายังไม่หมดแต่เขาทานนะ
อ่ะไม่เป็นไรเราก็ทานได้แต่เขาก็แนะนำให้ทานเพิ่มเข้าไปไงใช่
โอเค
อ๋อโอเคค่ะ
ไหมอ่า
เดี๋ยวซื้อไปให้แม่เลย
นะคะ อ่าระดับแคลเซียมในร่างกายเนี่ยจะลดลงทำให้ความหนาแน่นของมวลกระดูกลดลงเป็นสาเหตุของโรคกระดูกพรุนนะคะซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยอุดมไปด้วยแคลเซียมและวิตามิน
อืม
บี สิบสอง นะคะซึ่งพบอยู่ในเนื้อสัตว์และช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง
แต่ต้องเป็นธรรมชาติ
ใช่โยเกิร์ตธรรมชาตินะอ่า
โยเกิร์ตธรรมชาติอ่ะ
อ่ะไปต่อที่ข้าวโอ๊ตค่ะข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศนะคะที่เต็มไปด้วยไฟเบอร์ที่สามารถละลายน้ำได้และช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและชะลอการดูดซึมกลูโคส
อืม
การกินข้าวโอ๊ตเป็นมื้อเช้านั้นจะช่วยรักษาระดับพลังงานและลดความอยากอาหารได้นะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน
อืม
บี อย่างแล้วก็ดีต่อการสร้างพลังงานนะคะกำจัดความเครียดด้วย มีอื่นๆนิดหน่อยก็เช่นพวกเนื้อสัตว์ไขมันน้อย พวกเบอร์รี่ ส้มหรือว่ากล้วยนะคะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คนออกกำลังกายต้องทานของพวกนี้ดี
ไม่ออกแต่กินอย่างนี้หมดเลย
อ๋อเหรอคะดีแล้วดีแล้วค่ะดีแล้ว
ไม่ออกไม่ออกก็ทานได้ใช่ไหมคะคุณน้อง
อืมถูกต้องค่ะดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่ออกแต่กินอย่างนี้หมดเลยทุกวัน
อืม
อืม
นี้
อ่ะก็คุณน้องคลีนฟู้ดก็ดีนะคะ
ใช
เป็นตัวอ่ย่างที่ดีของคุณพี่ เดี๋ยวคุณพี่ต้องขอเคล็ดลับจากคุณน้องบ้างแล้วค่ะ
เดี๋ยวเทปหน้าเราจะเจอพี่เก๋ผอมสวยเลยใช่ป่ะ
อ่า
คุณน้องคะมันไวไปไหมคะ
อ๋อไหวไปแล้วค่ะ
สามารถเผื่อสามารถได้อ่า
อีกคงอีกหลายเทปอะค่ะ
โอเค
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการดูแลสุขภาพที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกนำไปใช้ให้เหมาะกับตัวท่านเองได้นะคะ แต่การทานมากไปก็ไม่ดีนะคะ
ยังไงคะพี่เปลือง
เปลือง
จะเป็นอย่างคุณพี่ค่ะ
กินเยอะ
ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้นะคะรายการเราหมดแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมนะคะสนุกสนุกชิงรางวัลท้ายรายการด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเรานะคะใน Facebook นะคะ Gossip Social ค่ะ
ค่ะ และสามารถติดตามชมรายการ Gossip Social ได้ทุกวันพฤหัสนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ดอกไม้สวยๆในรายการจากร้านเจริญวงศ์ ทุกโอกาสสำคัญของคุณ นึกถึงร้านเจริญวงศ์สบู่ใสโรเม่ จุดเริ่มต้นของผิวสวย เสื้อผ้าพิธีกร จากร้าน พาซิโอช็อปและพาซิโอออนเมน